บกราบสวัสดีพี่ยุ้ยและน้องอ้อมนะคะทุกคน <laughs> เหมือนจังหวะโต๊ะตลกเลยว่ะ ไลฟ์นี้มาพบกันกับกางเกงยีนหญิง ลูกสุดท้ายของป้ายนกแล้วจ้า ตุ้งติง เสียงดีไหมมึง เลิศ เลิศจ้ะ เริ่มกางเกงยีนหญิงนะคะพี่ที่สะพรึงที่สุด น้องอ้อมเนาะ อ้อมมึงดูดีว่าเขาติดบาร์โค้ดราคาเท่าไหร่วะมึง โอ้ยไม่ไม่โดนค่ะเอาใหม่
ก้มมาอีก
มึงอย่านะ ฆาตกูกูบอก
บอกว่าก้มมาอีก
นี่เหรอจริงแล้วเปล่าน้องอ้อม วาย
โอ้
บอกใหญ่เลยเหรอโอ้โหขาช้างปะเลยอูพี่ว่าเฮ้ยไปหาเล็ดเรียบเลย โอ้อ้อมอันนี้ลูกสุดท้ายแล้วอ้อมไปเรียกพี่ลูกค้าที่ขอมาหน่อยสิขอมาเราจัดอู้พี่ไปเพียบเลยเว้ย หานี่ พี่ขออภัยที่ด่าแบบด่าแบบ นะคะพี่ขออภัยที่ด่าแบบออกอากาศนะพี่อุ้ยสวยมากคุณพี่ค่ะลูกสุดท้ายแล้วค่ะไปนกค่ะคุณพี่เดี๋ยวจอมจะ หันหันหน้าแล้วอยากหายหลังหงายหลังแล้วอยากเห็นหน้านะคะ ครบรอบสิบปีแล้วเหรอคะเลยต้องล้าง ใช่ไหมคะ กูสารแหน่เขา
แต่เขาดีนะ
ใช่เขาดีแต่ว่าถ้าเอาประตูลงจะดีมากเลยตาจะบอดแล้วพี่ยุ้ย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  พี่ยุ้ยประตูลงสักครึ่งดิ ตาว่ะ ได้เป็นคนอู้ พี่ยุ้ย สวยมากเลยค่ะ คุณพระโห เอ็กซ์ แอล จี ยู หญิงว่ะ พี่เร็ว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  เร็วเร็วเลยเร็ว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  พี่เอ้ยสวยมากไปนก มือหนึ่งจ้ะพี่อุ้ยเอาคุณพระอุ้ยมึงมือหนึ่ง
เขาอยู่ที่ไหน
อ้าม มือมือหนึ่ง โอ้โห มือหนึ่งป้ายห้อยนะนี่ มึงดูอ้อม กูลงไลฟ์เลยสวยขนาดนี้
แต่หนูยังไม่เห็น
โอ้โหแม่เจ้าลูกสุดท้ายลูกว้ายรีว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 ายห้าหนึ่งสามเอลยี่แปด พันแปดเองอันนี้
อยู่เรียบร้อยหรอ
สวยมากพี่ พี่ลูกค้าค่ะมีพี่ลูกค้ามาหน้าโกดังพี่จ๋ามาซื้อผ้าพอดีสวยมากค่ะพี่ลูกค้าหน้าโกดังสามารถ เอฟ ได้เลยคุณพี่ เลิศค่ะ ขอบคุณค่ะ จี ยู สวยมากพี่อะ
อะไรวะ
สวยมากอะลูกค้า เอฟ แล้วเซตนี้หน้าโกดังเลยค่ะพี่สดๆร้อนๆ
ขอบคุณนะคะพี่เรา
บอกเลย พี่จ๋าสวยมากแล้วคือราคาแบบ
พี่เขาอยู่ที่ไหน
อืมคุณพี่อยู่แถวนี้ค่ะรถรอ พี่ชื่อสุมนเหรอ มึงเขาทักกูมา ยีนหญิงมึงมึงต้องนี่อ้อมมึงพิมพ์อย่างงี้ ยีนหญิงตุงตุงตุงชาฮูล่า เป็นนะนะนะนี่ไง บอกว่าอ้อมมาบอกเขาว่ากำลังไลฟ์อ้อมอ้อมแปะอันนั้นเลยได้ปะ รับครับพี่เบียร์ไม่ทันรอเซตถัดไปพี่เบียร์รอเซตถัดไปอู้เดี๋ยวช่างเลยพี่พี่ลูกค้ารับแล้วรอแป๊บนึงพี่เบียร์ต้องรีบเลยนะเดี๋ยวโกยเลยพี่เขาเอา
พี่ลูกค้าบอกว่าโกยได้เลยพี่
อืมโกยได้เลยอุ้ยพี่ ลูกสุดท้ายพี่จ๋าอุ้ย แล้วคือหกพันเก้าเองนะป้ายนกไม่รู้กูขายราคาถูกหรือเปล่าอ่ะอ้อม
ก็นั่นแหละ
กูว่ามันทำแม่งทำแม่งอยู่นะราคาที่กูขายเนี่ยถ้าไม่ราคาผู้จัดการยังไม่ด่าก็ขายไปก่อนนะพี่ พี่จ๋าป้ายห้อยเอาเลยโอ้โหคุณพี่ขาปังปุริเยวาตานาเบ้เลยพี่อู้ป้ายห้อยเอาเลยแล้วพี่จ๋าแป๊บนึงเดี๋ยวเอาให้เขาลุ้นเองพี่จ๋าอ้อมกูกลวยเลยเขาเอาไปลุ้นเองไป พี่เดี๋ยวเอาไปลุ้นเองนะพี่ ว้ายคุณพี่ค่ะ สวยมาก
พี่ใจเย็นๆพี่ใจเย็นๆ
พี่ แม่น้องไออุ่นอุ้ยมึงดูอ้อม ไซส์สวยมากคุณพี่ปังปุริยุปราคามากค่ะพี่
ขอดูหน่อยนะ
ได้จ้ะ
แม่ขอ
อ่ามึงสองตัวก็อยู่ที่มึงกับคนละตัวค่ะน้องอ้อม โอเคจบเซตต่อไปเซตที่สองระบบมึงไปทำระบบดูมาให้กูก่อนมึงลืมบอก ส่งเคอรี่ได้เลยคุณพี่มีงานเด็กเยอะมากเลยค่ะคุณพี่ค่ะ อ๋อมึงทำมาแล้วบอก
ไม่มาแล้วขอมาแล้ว
อ๋อพี่เอ็มทำระบบให้หน่อยค่ะ มึงไปทำระบบเองไปกูเปิดคอมไม่อยู่ รอแป๊บหนึ่งนะคะคุณพี่ค่ะ แล้วราคาถูกมากพันแปดพี่ เรียมตุเซตที่สองพี่จ๋าป้า ดิโทปฏิถัง จี อาร์ แอล จี อาร์ แอล ไซส์ M สวยมากคุณพี่ค่ะงานแบรนด์โกยขอคนเข้าใจนะพี่จ๋านะจ๋าพี่จ๋าดูไปเรื่อยๆแบรนด์แก๊ปพี่จ๋าแก๊ปแก๊ปจ้ะพี่จ๋าแก๊ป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 เลยแก๊ปแก๊ปแก๊ปเลยพี่จ๋าโอ้โห จี ยู อีกแล้วพี่ จี ยู จ้ะพี่ค่ะกระบอกเล็กค่ะกระบอกเล็กค่ะพี่จ๋า และตัวนี้ปังปุริเยว่าตำนะอุ้ยนึกว่ารีวายอุ้ยพี่กระบอกบอยกระบอกบอยกระบอกบอยพี่จ๋า อุ้ยคุณพี่ ไปค่ะแต่ง ขอดูขอดูยังไม่ใช่ไรนี่นะพี่นะทักแชทหาแอดมินได้เลยอู้ สวย วันนี้ไม่มีอีกแล้ว อุ้ยน้องอ้อม พี่จ๋าอันนี้เซตที่สองจ้ะพี่อยู่ที่ซาร่าซาร่าเลยโอ้โหแม่พี่จ๋าเซตที่สองใครรับกอไก่สี่สี่ใช้ระบบดูดพี่ลูกค้าหน้าโกดังสามารถ
ใช้ระบบปูดเฮ้ยใช้ระบบดูดนะคะพี่
F ได้เลยพี่ อืม <laughs> จ้าดีๆทั้งนั้นแหละเนาะ <laughs> ดีๆทั้งนั้นพี่จ๋า
เฮ้ย
มาใหม่ไม่ค่ะป้ายนกค่ะ ของพี่พยุงที่ F เป็นของป้ายเอ็ม
เอ็มเจ
เจ เจ็ดหนึ่งสามซาร่า ซาร่าจริงๆค่ะ โถพี่ไลฟ์วันละหนึ่งเซตเองพี่ดูดิ
ใช
หนึ่งกระส่อบอะไรอยู่สี่วัน <laughs> ไม่ใช่ค่ะพี่ล้อเล่นนะคะโถพี่จ๋า <laughs> ชุน
เอา
สาธุโอ <laughs> ซาร่าอีกแล้วพี่ไปหนูอุ้ยซาร่าอีกแล้วพี่ เนาะ นอไหม
นอหนู
กอไก่
อ๋อกอไก่พี่เอ็มกอไก่เหรอ
กอไก่เหรอ เออมึงเขานอนหนูอะไรพี่จ๋าขอโทษทีนะบอเอ้ยสองสองบอก เออว่าจะบ้า เมื่อเช้าเมื่อเช้าของพี่ เอ็ม เจ เจ็ด เจ็ดหนึ่งสามอันนั้นจะเป็นป้าย เอ็ม เจ อันนี้เป็นป้ายอุ้ยพี่จ๋าตัวนี้เอออุ้ยอายุสวยมากกว่านี้ไหม กอไก่สี่สี่พี่ได้เซตนี้เลยพี่จอมไลฟ์สองงานนะพี่นะไลฟ์นี้นะน้อมเนาะจะไลฟ์คอตตอนหญิงไลฟ์เมื่อเช้าขายหมดไปแล้วก็เลยมาไลฟ์อีก
มูมูแอนโค
อุ้ยอ้อมอีกแล้วว่ามึงขาสวยรวยทรัพย์
พี่คะ
ค่ะ
กอไก่ซีซีค่ะพี่กอไก่ซีซี
กอไก่สี่สี่พี่ตาส่งวันนี้ได้เลยพี่เร็วๆเลยพี่ส่งเคอรี่ได้เลย
เฮ้ยห้ากิโลจีน
โอ้โหอ้อม สวยมากคุณพี่ สวยมาก
สวยมา ก
สวยสับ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 เลยค่ะพี่กอไก่สี่สี่แล้วตัวนี้ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะพี่คนละป้ายนะอันนั้นมันเป็นป้าย เอ็ม เจ เจ็ดหนึ่งสาม Forever ยี่สิบเอ็ด คุณพี่สาปังปุริเย่มาก อะไร
Uniqlo พี่ Uniqlo
อุ้ย Uniqlo เลยเหรอพี่ได้แบรนด์ Gap เหรออ้อม
จริงเหรอ
แบรนด์ Gap อืมแบรนด์ Gap พี่จาก Girlfriend
พี่ดูขอบชมพูดิ
ขอบชมพูเลยเหรออ้อมไม่ใช่ทีมแดงบอก
ดู
จี ยู โอ้โหคุณแม่ จี ยู อีกแล้วว่ะค่ะกระบอก
พี่อาบอกอีกแล้ว
อันนี้พันแปดนะพี่นะเซ็ตเล็กนะป้ายนกค่ะสามสิบสาม แอล บี เจ
อุ้ยบอก
อุ้ยอ้อมสวยอีกแล้วว้าว้ายน้องยายจ๋าเอาตัวนี้ลงได้ไหมกระบอกบอยเอาตัวนี้แทน
ได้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 
เดี๋ยวลูกค้าจะเข้ามาอีกนะคะพี่วันนี้ลูกค้าฉ่ำนะคะแต่ว่า
แล้วพี่ดู
มือหนึ่งเลยเหรอ
อุ้ยนี่ไปพี่
มือหนึ่งป้ายห้อยพี่
แล้วพี่ดู
มีค่ะสั่งมาได้เลยโอ้ยมือหนึ่งป้ายห้อยพี่
แล้วพี่ดู
แล้วพี่ดู กระบอกโรยค่ะ
อุ้ย
แม่เจ้าพอมึงดูข้างหลัง
พี่แทนที่ชู
เอาโยนไปแล้วเอาอีกเหรอ เอาเอาแทนตัวนี้แล้วกัน
อันนี้มันสั้นอ่ะ
ตัวนี้สวยวะยังไงสวยมากเลยพี่จ๋าสามสาม แอล บี เจ กอไก่อะไรวะลืมกอไก่สี่สี่ พี่จ๋าฮิ พี่จ๋าฮิ อุ้ยใกล้ยังอ้อมกิโลโอ้โหเก้าโลโอ้โหซีนีมาคลับพี่จ๋าไปติดไซส์
ยังยังยังเก้าเก้า
สอง แอล กอไก่สี่สี่ซื้อเลยพี่ได้เซตนี้เลยสี่สิบห้าตัวบวกลบนะคะพี่ถึงห้าสิบตัวนะจ๊ะพี่น้อมเนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห จี ยู ป้ายห้อยเอาเลทหกสิบสี่เซนจ้ะพี่จ๋าโอ้โหแม่เจ้า
โอ้พี่ดู
โอ้โหคุณพี่ค่ะ จี ยู อีกแล้วเจ็ดสิบสามเซนจ้ะสวยมาก
แล้วพี่ดู
แล้วพี่ดูจ้ะเออค่ะกระบอกอีกแล้วครับคุณพี่ครับโอ้โห โอ แซด โอ ซีเลยจ้ะ
แล้วพี่ดู
แล้วพี่ดูจ้ะเออมึงคงจะไม่ได้รีวิวแล้วชาตินี้ป้ายห้อยเอาเลท
ใช่ถูกต้อง
Uniqlo ค่ะสวยมาก
อ่ะแล้วพี่ดู Uniqlo
แล้วดู Uniqlo อีกแล้วครับพี่ค่ะดูเถอะกอไก่สี่สี่แล้วพี่ดูลูกสุดท้ายแล้วจ้ะค่ะกระบอกโอ้ปวด
แล้วพี่ดู โอ้สวยมาก
ว้า ย
อุ้ย
แบะมือหนึ่งแม่มินิมินิ
อ๋อไม่ได้รีวิวอะไรเลย
โอ้โหอ้อมดูดิ พี่จ๋าเหลือก้อนสุดท้ายอุ้ยสวยมากสีหนิมสีหนิมพี่เราแบรนด์ด้วยแล้วมือหนึ่งด้วยเอาไว้แขวนปะ
พี่ว่าแขวนแทนตัวสุดท้ายดิได้
โอ้ยสวยมากโอ้โหแม่โอ้โหเอวสูงปิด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 
เลิฟ
ใช่ค่ะสิ่งเลยนะพี่ อ้อมขาบอกอีกแล้วอะตีตะเข็บด้วยอะ
อุ้ยสวยมาก
พี่ดูดิโอ้โหแม่เจ้า อุ้ยมึง
อุ้ยมันตีเก็บมาอุ้ยพี่สวยมากเลย
โอ้มันตีเกตนะ โอ้ยใส่แอลพี่สวยมากเลย
สวยมากพี่อะไรนะ
กอไก่สี่สี่สามสาม แอล บี เจ นะพี่นาตัวนี้เฮ้ยรีมไหม
ฟอร์ดเบส
ไม่รีบเว้ยอุ๊ยอะไรนี่
อุ้ยจะสวย อุ้ย
จี แอล อาร์ เอ้านึกว่า จี อาร์ แอล
เฮ้ยอันนี้มัน เออว่ะ
จี แอล อาร์ Denim Gorilla Bell
ไม่รู้
อุ้ยสวยมาก ปกติไม่นะแต่ว่าอันนี้มันมาสวยมากเออใช้สวยพี่แม่งดีมากเลยอะ
แม่งดีมาก
โทษทีนะพี่นะขอโทษที
จี ยู พี่จียู
เฮ้ยเหมือนจะปักเลยว่ะเฮ้ยปักที่ตูดเปล่า
จี ยู เอ้ยแล้ว
วีนัส
ก็จะได้
อุ้ย Uniqlo ยู เจ ยู เจ เติมโอ้ยคุณพี่ Uniqlo อ่ะรอแป๊บหนึ่งพี่รอน้ำหนักสวยมากนะโอ้มึง
พี่เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
โอ้โหคุณพี่ คัน
พี่ไป
หนึ่งพันแปดร้อยบาทเท่านั้นเธอถ้า เอ็ม เจ จะอยู่ที่ สองพัน บาทค่ะอันนี้ป้ายนกพันแปดคุณพี่จ๋าเป็นกางเกงยีนหญิงคละทรงคละไซส์บลูล้วนคุณพี่อ้าวมีสนิมตัวหนึ่งไม่เป็นไร เพราะเราบอลูกน้อง มือหนึ่งป้ายห้อยแล้วมือหนึ่งฉ่ำพี่เมื่อกี้โอ้โหมือหนึ่งป้ายห้อยพี่ดูไซส์ดิ สวยจัง พี่ดูโอ้โหพี่ปังปุ๊ นี่ แล้วดูเดี๋ยวจอมรีวิวให้อีกเซตหนึ่งพอนะพี่นะอีกเซตเดียวพอแล้วก็ต่อด้วยกางเกง cotton นะคะไล่ต่อกันเลยพี่โอ้โหโคตรสวยคุณแม่คุณพ่อ
อุ้ยขอโทษพี่
สวยมากเลยอ่ะเนาะ อืมทรงเกง โอ้ my god พี่มาแบบพับแบบสวยแบบสับเลยเนาะ
บอกแบบ
คือเอาไปขึ้นราวได้เลยพี่ไม่ต้องสั่งรีดแต่ถ้าอยากให้น้องมีรายได้พี่สั่งจอบรีดได้เลยพี่
ได้อีกตัวหนึ่งลองดู
อีกตัวหนึ่งเลยเหรอโอเค พี่เราดูหนักแป๊บนึง อุ้ยได้โอ้เลิศ จบเซตค่ะต่อไปต่อไปเป็นเซตที่สามพี่จ๋า เซต กูพูดว่าอะไรอะ
เซ็กซี่จ้ะ
เซตที่สามเหรอเซตที่สามพี่แล้วดูตัวนี้ค่ะ พี่ดูสวยมาก สวยมากพี่จ๋า สามสาม แอล บี เจ พี่โอ้โหแม่ เอช แอนด์ เอ็ม อ้อม โอ้โหแม่
สองเซตถูกลงนะพี่
รับรับสองเซตถูกลงนะจ๊ะแค่ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ เท่านั้นจะบอกให้
ถูกต้องค่ะพี่
พี่ดูอ้อมมึงดูค่ะ
โอ้โห
โหคูหลอดมาเลยจ้ะ
โอ้ my god
โอ้ my god มาก พี่จ๋าโอ้ my god ตีเกล็ดหน้าน้องอ้อม
โอ้โห
โอ้โห พี่เอ้ยแล้วอันนี้ต้องพิมพ์รหัสอะไรร้านนี้เหมือนกันเหรอ โอเคพี่รอแป๊บหนึ่ง เอ็ดวินมาเลยเจอซี่เจอซี่เจอซี่เอ็ดวิน
อุ้ยพี่ Uniqlo
อุ้ยอ้อมได้ Uniqlo อ่ะนี่เอ็ดวินเจอซี่ สวยมากอุ้ย Wrangler ยิงกูได้ Wrangler มึงได้ซาร่าจ้าน้อง Wrangler Wrangler พูดมาได้อุ้ย Wrangler collab โรลี่ฟาร์ม
อะไรพูดมาได้
Wrangler ซาร่าซาร่าปลายคาแตงขาด
เดียวเรีย
จริงเหรอน้อง
เดียวเรีย
ขอบคุณนะ
เดียวเรีย
เลิศ Uniqlo คุณพี่จ้ะ
โอ้โห โอ้โหโอ้โห
มึงอุ้ยสวยจังพี่ Uniqlo เว้ย
อุ้ยพี่อุ้ยดูดิ
ยายจ้าสวยมากอุ้ยแม่สวยมาก โอ้โหมึงแปดสิบสี่เซนว่ะสวยมากพี่จ๋าตัวนี้ใครรับพิมพ์กอไก่สี่สี่ได้เลยค่ะเดี๋ยวเขียนชื่อหน้าถุงเอานะพี่นะเปิดไว้ทั้งหมดสามไง
ใช่ อันนี้เป็นเซต
จี ยูไซส์
สามแล้วกัน
L จี ยู ไซส์ L ว้ายขาอะไรอ่ะขามาหรือขากระบอกขากระบอก
ขาบอกขาบอกขาบอก
จียู
บอกใหญ่อ่ะโอ้ย
ไซส์ L อือหือซาร่าอีกแล้วคุณแม่ซาร่าขาเดฟ ไอ้หนุ่มขาเดฟรักเธอเม็ดใจ สาม เอ็กซ์ แอล อ่ะมึง เอ็น วาย ซี New York City วิทำไมสวยจังอู้ขามา โอ้โหไม่มาก
พี่ จี ยู
จี ยู เลยเหรอโอ้อ้อมสุดยอดอ่ะอ้อมได้
จียู
จี ยู จอมได้ป้ายห้อยเอาเลทเลยคุณพี่ค่ะปังปุจียูไซส์ L
อุ้ยขาบอกด้วยนะขาบอกด้วยนะ
จี ยู L พี่กอไก่สี่สี่นะพี่นะ
ไฟคอ
ไม่ว่าจะพี่พี่พิมพ์กอไก่สี่สี่คือ
พี่ ขาโก้ได้ปะ
คาโก้ได้คาโก้
ไม่ก็คือพิมพ์มาเลยก็ไก่สี่สี่แล้วเดี๋ยวเรากำกับเซตให้ว่าเซตเนี้ยคือเซตสาม
ใช่เปิดไว้ ใช่ ได้เซตไหนใช่ได้เซตไหนแค่นั้นเองพรีเหลือเหลือลูกสุดท้ายแล้ว
พี่จะเอาเซตไหนพี่แจ้งได้ก็คือสองสามอ่ะใช่ปะล่ะ
บอยพี่เหลือลูกสุดท้ายแล้วนี่ว่าสามเซต
เนาะ ใช่ค่ะสองสามสี่ค่ะพี่
ราคาอุ้ยพี่สองพันแต่ว่าลดเหลือแค่พันแปดพันแปดพี่สี่สิบห้าถึงห้าสิบตัวบวกลบ
พัน กรุบค่ะ
มึงเหมือนรีวายไหมมึงว่า ใช่นะพี่ว่าใช่นะ เอออืมรีวาย <laughs> ขอโทษได้ไหมล่ะ ค่ะเอลยี่สิบเก้ารีวายเว้ยรีวายรีวาย มริงกองกองสามรองตองแหงมรองมาแรงมับอุ้ยพี่คูหลอดว่า สวยจัง พี่จ๋า
กรุบไปแล้วกรุบ
กอไก่สี่สี่กอไก่สี่สี่เอฟย้อนหลังได้พี่จ๋า
กรุบ เซตนี้คือเซตสามแม่
เซตที่สามพี่จ๋าอุ้ยมึงกูเจออะไรกัน
ลูกร่วงอีกแล้วพี่
ลูกล่วงแขนล่วงมากลูกนะคะ อุ้ยอ้อมาอีกแล้วคูหลอด ยูนิโคด้วย
อุ้ย
สวยจังเฮียยุเอาอีกเอาอีกกี่ตัวโอ้โหขาบานเป็นจานกระเดิง
ไม่เอาหรอกอันเนี้ยมันเหมือนจะไม่
ยูโคอีกแล้วพี่โอ้โหยูโคเอลยี่แปดพี่จ๋าป้ายขาอะไรวะอย่างนี้
อีโมด้า
อีโมด้าอุ้ยอีโมด้า
อ้อมอีโมด้าเอลสูงแบบปี๊ดอ่ะ
ดีมากอ้อม ปีดเลยพี่ปีด เซเลพันแปดนะพี่
โอ้ยเมาซี่วินเทจค่ะม้า
แปด จริงอ๋อโอ้โหอ้อม
พี่ดู
ถ้าสี่สิบห้าโลถูกลงนะพี่
ใช่
น้อมเนาะเหลือแค่สามพันสี่เก้าสิบ ปกติซื้อสองเซตจะอยู่ที่สามพันหกไงพี่เนาะ
ใช่ค่ะ
อายาไปห้อยเอาแหละ จี ยู ไซส์ L สวยมาก
นี่ เดสลิน
อุ้ยอ้อมสวยอ้อม
เดสลินพี่
ข้างหน้าอ้อมมาแปะอาร์มด้วยปะ
เดสลิน
ข้างหน้าอุ้ยพี่ เหมือนยูโคเลยเว้ย
เฟรมมาเบล
เออ
โอ้ยพี่ดูดิ
อุ้ยสวยว่ะอ้อม
แคลิฟอร์เนียว่ะ
อุ้ยพี่มันเป็นงานแปะอาร์มเหรอปักอาร์มเนาะ
ปักอ่าง
พี่ดูดิ มาพี่จ๋ากอไก่สี่สี่
ค่ะแม่
สี่สองสองอา จี ยู หู จี ยู พี่ จี ยู จี ยู ปึ้ง
American Eagle
Eagle อุ้ยพี่จ๋าตัวนี้ปังปู โอ พี คิว คลิป โอ พี คิว คลิปเลย
พี่นี่ ค่ะบอก
ขาบอกพี่บอกดอกบอกหน่อยสิพี่เฮ้ยพี่ เดซี่เดซี่ออมไปเรียงให้ยายหน่อยสิ อืม มันเป็นกราฟไงกราฟขึ้นลง <laughs> เฮ้ยโลลิต้ายีนเฮ้ยมึงแบบนี้ก็แพงนะเขาในกลุ่มประมูลอะ โลลิต้าจีนพี่ เอวต่ำอะโชว์ดืออะพี่แล้วก็เจาะสะดือจิวใส่จิวอะพี่เก่งๆสวยมากอุ้ยคุณพี่จ๋านะคะ หนึ่งเก้าแปดสี่จากปีเกิดของจอมเอง
จริงเหรอได้ค่ะหนึ่งหนึ่งหนึ่งแปดแปดสองใช่เหรอ
ไม่จริง เฮ้ยคาโก้เฮ้ยเมคาโก้มาอืมึง
ฮะ
มึงหันมาดูค่ะ
ฮะ
มึงหันมาดูค่ะ
โอ้ my god
พี่จากกอไก่สี่สี่เซตสาม มึงควานหาอะไรเนี่ยมันจะไม่โดนนะมันจะไม่โดนผ้านะมันโดนอย่างอื่น Uniqlo ค่ะ Uniqlo พี่จ๋า ไอ้หนุ่มเมืองเพชรรักเธอเม็ดใจช็อปทีเคช็อปทีเคพี่จ๋ากอไก่สี่สี่ F ย้อนหลังได้พี่จ๋าแต่ว่าต้องบอกเซตนะเท่าไก่สี่สี่เพราะว่าจอมเปิดโลลิฟาร์มโลลิฟาร์มพี่จ๋าโลลิพามพับพาม ได้อีกปะ อุ้ย อุ้ยกูเหวี่ยงแรงเถอะวะ ไม่กางเกงมันยังไม่ตายมันดิ้นได้
จริงๆคำว่าปลาไม่พูดนะ
รถชิว จริงเหรอทำไมอ่ะ
จะโดนไอ้นี่ไง
อุ้ยขอโทษน้องอ้อม เฮ้ยอ้อมกูได้อะไรไม่รู้ bubble gum bubble gum แปดสิบหก
ขามา
bubble gum อเมริกัน
พี่เถิบไปหน่อยดู
bubble gum พี่ ป้าดเลยอ่อนไหวแท้ อุ้ยอ้อมแล้วเลอ perfect เนาะมี cargo ด้วยอ้อม อุ้ยเอาไว้ ได้เลยปะ
ได้ค่ะพี่ เออได้ยัง
กูโชว์เลยได้อีกปะ
ได้อีกนะ
โอ๊ยอะไรเข้าตากูเนี่ยเอาฝุ่นนั่นเลยเนาะพี่โอ้โหขาโก้พี่ รุ่นเอวได้ปึ้งเลยเนาะอ้อมเนาะ
ใช่ค่ะ
เอช แอนด์ เอ็ม สวยมวก ค่ะคูลอดพี่จ๋าเซตละพันแปดเท่านั้นนะพี่นะถ้า เอ็ม เจ เซตละสองพันบาทค่ะพี่ยกก้อน เอ็ม เจ เจ็ดพันเก้าอันนี้ป้ายนกจะอยู่ที่หกพันเก้านะพี่นะ แล้วดูตีเกล็ดหน้าค่ะพี่ตีกระบังลมไปเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ๋อสวยมากไว้ถ่ายรูปปะ เฮ้ยถ้าถ้าถ้าเราดูดวิดีโอแล้วเรามาตัดอ่ะมันได้ปะความคมชัดมันได้ปะวะ
ได้มันก็อยู่ที่เรานะ
จริงเหรอเดี๋ยวพี่ลองดูดิไม่มันจะได้แบบโอ๊ยพี่เคียงตาเว้ยอะไรไม่รู้เข้าตาพี่ความรักปะวะ ไม่มีหรอกูลงไลฟ์แล้วกูไลฟ์คัตตอนใหม่ดีกว่าวะลูกค้าไปไหนเราไม่รู้
พี่ได้อีกสามตัว
มีสามตัวเลยเหรอคะคุณพี่ ไปค่ะแต่งขา American Eagle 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 เลิศไหม อุ้ยน้องได้
ที่เราควรพอ
เออพี่ไม่ได้นะตัวนี้นะ ตัวนี้ไม่ได้พี่อ่ะเดี๋ยวจำลงไลฟ์แล้วไลฟ์ใหม่ดีกว่าเป็นกางเกงคอตตอนหญิงจะได้แยกไลฟ์นะพี่น้องเนาะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวลูกค้าแบบปึ้งปั้งกระมังแตกโป่งนะคะขอบคุณค่ะพี่กอไก่ซีซีนะจ๊ะ คุณมิ้นโอ้ พี่เก๋